สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะก็เป็นคลิปวิดีโอที่สมัยจะมาพูดถึงดาวพระราหูค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นดาวใหญ่จะทำการโคจรในช่วงเดือนตุลาคมนี้ ดาวพระราหูโยกย้ายครั้งนี้นะคะส่งอิทธิพล หลายอย่างต่อแต่ละลัคนาราศีซึ่งถือว่าเป็นวัฏจักรใหม่ของชีวิตนั่นเองค่ะ เรามาดูวงจรวัฏจักรของดาวพระราหู ว่าการมาของดาวพระราหูในครั้งนี้จะส่งอิทธิพลต่อคุณด้านใดบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะเป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนค่ะ ชาวมิถุนคะดาวพระราหูจะทำการโคจรโยกย้ายราศีจากราศีเมษเข้าสู่ราศีมีน ในช่วงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในเวลา หกนาฬิกายี่สิบสองนาทีนะคะ และจะสถิตอยู่ที่ราศีมีนนี้ไปประมาณ หนึ่ง ปีครึ่งค่ะ ก็จะสถิตไปจนถึงประมาณวันที่ ห้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองค่ะ ดาวพระราหูที่มาสถิตอยู่ที่ราศีมีนนี้คือมาสถิตอยู่ในเรือนกัมมะของดวงชะตานะคะ ก็ถือว่าดาวพระราหูนั้นจะให้ผลในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับการงานอย่างชัดเจนค่ะ ซึ่งก็จะมีทั้งแง่มุมที่ดีและแง่มุมที่ไม่ดีปะปนกันไปนะคะ แต่หลักๆเลยอิทธิพลของดาวพระราหูก็จะทำให้เรื่องราวอะไรที่มันเคยเกิดขึ้นที่มันหนักหน่วงนะคะ มันก็จะค่อยๆจบลง และก็มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีมิถุนจะได้เริ่มอะไรใหม่ๆหลายๆอย่างหลายๆด้านด้วยกันนะคะ บางคนก็จะเป็นจังหวะที่ได้ออกจากงานเก่าแล้วก็มาเริ่มงานใหม่แบบนี้ก็ได้ค่ะ ดาวพระราหูนั้นถือว่าเป็นดาวบาปพระเคราะห์และถือว่าเป็นดาวธาตุลมค่ะ เป็นดาวที่ไม่อยู่นิ่งค่ะ จึงเอาแน่เอานอนไม่ได้ แต่ก็ถือว่าเป็นวัฏจักรใหม่ของชีวิตที่กำลังจะก้าวเข้ามาแล้วสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนและทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีเลยนะคะ ครั้งนี้ดาวพระราหูจะโคจรมาอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระพฤหัสค่ะ คำทำนายจึงจะต้องพิจารณาที่ดาวพระพฤหัสด้วย ว่าดาวเจ้าบ้านเขาโคจรไปอยู่ที่ภพใดเรือนใด ถ้าเขาไปอยู่ในภพเรือนที่ดีอยู่ในตำแหน่งที่ดี ดาวพระราหูเมื่อมาเยือนก็จะย่อมส่งอิทธิพลดีๆให้แก่เจ้าชะตาได้เช่นกันค่ะ แต่เมื่อพิจารณาแล้วดาวพระพฤหัสไปอยู่ในภพเสียเรือนเสีย ดาวพระราหูที่มาเยือนก็ย่อมส่งผลลบหรือส่งผลเสียได้เช่นกันนะคะ ดังนั้นสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน ดาวพระราหูซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะของดวงชะตาได้โคจรมาอยู่ในเรือนกัมมะเรือนการงานในครั้งนี้นะคะซึ่งถือว่าในเรือนการงานนี้เป็นเรือนที่เกี่ยวข้องกับกิจการห้างร้านตำแหน่งหน้าที่การงานหรือตำแหน่งทางสังคมกัมมะเกี่ยวข้องกับภารกิจเกี่ยวกับหน้าที่เกี่ยวกับงานหลักหรือใครที่เรียนอยู่ก็เกี่ยวข้องกับการเรียนการศึกษาส่วนดาวพระราหูอย่างที่สมัยบอกไปว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะสุภะก็จะเกี่ยวข้องกับความเป็นที่พึ่งนะคะเป้าหมายความเจริญรุ่งเรืองเกี่ยวข้องกับทางไกลทางต่างประเทศไกลบ้านไกลถิ่นเกี่ยวข้องกับการศึกษาเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่และมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนั่นเองค่ะ และในจังหวะที่ดาวพระราหูโคจรมาสถิตอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระพฤหัสที่ราศีมีนนี้นะคะก็เป็นจังหวะที่ดาวพระพฤหัสดาวเจ้าเรือนได้ทำการเดินวิปริตโคจรวิปริตนั่นเองนะซึ่งดาวพระพฤหัสเริ่มวิปริตตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมไปจนถึงช่วงสิ้นปีค่ะเลยส่งผลทำให้เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ไปหลายๆอย่างก็เกิดขึ้นแบบกระทันหันหลายๆอย่างก็จะเกิดขึ้นแบบไม่คาดฝันหรือไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวนั่นเองค่ะถ้าเราจะพิจารณาในแง่มุมของการงานสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนในช่วงที่ดาวพระราหูดาวเจ้าเรือนสุภะโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนกัมมะตรงนี้มีเกณฑ์ที่ชาวมิถุนจะได้เปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงานใหม่ๆค่ะจากเดิมคุณต้องเข้าออฟฟิศทุกวันตอนนี้อาจจะไม่ต้องเข้าแล้วอาจจะทำงานที่บ้านหรือทำงานผ่านระบบออนไลน์ต่างๆหรือมีเกณฑ์เจอกับเพื่อนร่วมงานหน้าใหม่ๆเปลี่ยนคนทำงานเปลี่ยนทีมหรือบางทีเปลี่ยน partner นะคะเปลี่ยนผู้บริหารใหม่เปลี่ยนเจ้านายใหม่แบบนี้ก็ได้ค่ะไม่เช่นนั้นก็จะเป็นลักษณะที่ตัวคุณได้เปลี่ยนสายงานไปเลยจากเดิมที่เคยอยู่สายอาหารตอนนี้เปลี่ยนมาสายการเงินแบบนี้ก็เกิดขึ้นได้นะคะหน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ๆจะเข้ามาค่ะรวมไปถึงชาวลัคนาราศีมิถุนท่านใดที่อยากจะริเริ่มสิ่งใหม่มีไอเดียมีความคิดอยากจะต่อยอดอยากจะขยับขยายให้ลงมือในระยะนี้ได้เลยนะคะที่สำคัญที่สุดคุณไม่ควรจะอยู่แบบเดิมการงานต้องมีการเปลี่ยนแปลงบ้างสำหรับใครที่ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเลยสมัยก็ขอแนะนำเคล็ดเล็กๆน้อยๆนะคะโดยการจัดโต๊ะทำงานใหม่ถ้ามีโอกาสเปลี่ยนห้องทำงานใหม่ได้ก็ให้เปลี่ยนค่ะแต่ถ้าเปลี่ยนไม่ได้จัดมุมจัดโต๊ะเปลี่ยนทิศเปลี่ยนองศาสักหน่อยก็มีเกณฑ์ที่ดีขึ้นค่ะเพราะในจังหวะนี้วัฏจักรชีวิตใหม่ในเรื่องของการงานได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะทั้งหมดทั้งมวลมันไม่ได้มาพร้อมกับความสบายอกสบายใจนะมันจะมาพร้อมกับความเครียดความหนักหน่วงอยู่พอสมควรเพราะธรรมชาติของดาวพระราหูเป็นดาวบาปพระเคราะห์แต่ก็ไม่อยากให้ชาวลัคนาราศีมิถุนกังวลค่ะอาจจะมีความเครียดอาจจะมีความกังวลในช่วงเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงสักพักทุกสิ่งทุกอย่างก็จะลงตัวดีในที่สุดค่ะ สำหรับชาวมิถุนที่มีความถนัดอะไรหรือว่าคุณศึกษาเรื่องใดมาอย่างดีแล้ว คุณเป็นนักเรียนนักศึกษาอะไรนะคะ คุณพยายามใช้ความรู้ความสามารถเหล่านั้นของคุณมาต่อยอดในเรื่องของการงาน หรือต่อยอดในเรื่องของการเรียนได้เลยนะคะ จะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จดีเลยทีเดียวค่ะถ้าเรามองในแง่มุมของความรักความสัมพันธ์ ในช่วงที่ดาวพระราหูโคจรมาอยู่ในเรือนกัมมะตรงนี้นะคะ ก็อาจจะได้เจอกับความรักที่มาจากทางแดนไกล ทางต่างประเทศ ต่างบ้านต่างเมืองเกิดของคุณ ยกตัวอย่างง่ายๆเลย สมมุติว่าคุณเป็นคนกรุงเทพ คุณอาจจะได้เจอคนที่ถูกใจที่เขาอยู่ทางภาคเหนือ หรือทางภาคใต้ หรือทางภาคอีสานแบบนี้ค่ะ ต่างบ้านต่างถิ่นเมืองเกิดของคุณ หรือบางคนอาจจะได้เจอกับชาวต่างชาติไปเลยก็ได้นะคะและการที่คุณจะได้เจอกับคนที่ถูกใจเนี่ยอาจจะเจอผ่านทางการทำงาน ผ่านการประชุม ผ่านการเรียนการศึกษา หรือผ่านกิจกรรมอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่สำคัญนั่นเองนะคะ ในระยะนี้สำหรับคนโสดสมัยต้องบอกเลยว่าโอกาสที่จะเจอกับคนที่ถูกใจมีสูงมาก ส่วนใครที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่คุณคิดหนักในเรื่องของความมั่นคงในการงาน อาจจะมีการคุยกันกับคู่ของคุณว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงงานวางแผนชีวิต หรือย้ายงานดีไหมมีการปรึกษาหารือกันภายในคู่ภายในครอบครัวของคุณค่ะ แม้ว่าตัวคุณจะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง คู่ของคุณเขาก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง หรือมีการคิดวางแผนระบบอะไรใหม่ๆ เข้ามาเกี่ยวกับการทำงาน ซึ่งมันก็จะกระทบต่อความสัมพันธ์ของครอบครัวและคู่ของคุณด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อย่างที่สมัยบอกไปว่าดาวพระราหูนั้นเป็นดาวธาตุลม เอาแน่เอานอนกับเขาไม่ได้ค่ะ การตัดสินใจการเลือกอะไรในช่วงหนึ่งปีครึ่งหลังจากนี้ ก็ต้องคิดไตร่ตรองให้รอบคอบจะดีที่สุดนั่นเองค่ะ ส่วนในแง่มุมของสุขภาพและอุบัติเหตุนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน ในจังหวะที่ดาวพระราหูโคจรมาสถิตอยู่ที่บ้านเรือนของดาวพระพฤหัสแบบนี้ ข่าวดีเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังฟื้นตัว หรือกำลังรักษาตัวอยู่ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับหมอดีหมอเก่งค่ะ อิทธิพลลบๆของดาวพระราหูจะส่งผลร้ายต่อคุณได้ไม่มากนัก แล้วก็ไม่ได้ส่งอิทธิพลร้ายไปตลอดระยะเวลานะคะ อย่างที่สมัยได้อธิบายไปว่าดาวพระราหูมาสถิตอยู่ที่บ้านเรือนของดาวพระพฤหัส ดาวพระราหูก็จะส่งอิทธิพลลบได้ไม่เต็มที่ค่ะ อย่างไรเขาก็จะต้องเกรงกลัวอำนาจของดาวพระพฤหัสเช่นกัน ดังนั้นคนที่กำลังรักษาตัวหรือว่ากำลังฟื้นฟูร่างกายตัวเองอยู่ มันจะมีมุมที่ดีค่ะ คุณจะได้เจอกับหมอดีหมอเก่ง คุณจะได้รับการวินิจฉัยที่ถูกต้อง และแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่สำหรับใครที่ร่างกายแข็งแรงหรือปกติดีอยู่แล้ว ก็ไม่ควรที่จะชะล่าใจค่ะ เพราะดาวพระราหูนั้นเป็นดาวแห่งความลุ่มหลงมัวเมา คุณอาจจะได้ไปข้องเกี่ยวกับสุราเมรัย หรือว่าได้ไปข้องเกี่ยวกับอะไรบางอย่าง ที่มันจะทำให้เสื่อมเสียต่อสุขภาพได้ในช่วงหนึ่งปีครึ่งตรงนี้ อย่าไปลุ่มหลงมาก อย่าไปยึดติดกับสิ่งเหล่านั้นมากนะคะ ก็ต้องพยายาม balance ชีวิตของตัวเองให้ดีด้วยค่ะ ในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ สมัยอยากจะเตือนชาวลัคนาราศีมิถุนท่านที่มีเกณฑ์ใช้รถใช้ถนนบ่อยๆ หรือมีเกณฑ์การเดินทางไกลบ่อยๆค่ะ เพราะดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ โคจรมาอยู่ในเรือนกัมมะ อาจจะมีความจำเป็นในเรื่องของการเดินทางที่เกี่ยวข้องกับงาน ไปประชุม ไปอบรม ไปสัมมนา หรือแม้แต่ไปทำธุระปะปังต่างๆของตัวคุณเอง ก็ต้องวางแผนการเดินทางให้ดี อาจจะมีเกณฑ์คลาดเคลื่อนนัดหมายกับใครแล้วเขาไม่มาตามนัดนะคะ หรืออาจจะเดินทางไปได้สักระยะหนึ่งเกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชน หรือรถมันอยู่ในสภาพที่ไม่พร้อมใช้งานต่างๆนานา ก็ต้องดูให้ดีให้รอบคอบให้รอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านยวดยานพาหนะ เรื่องเวลา เรื่องการนัดหมาย เรื่องสถานที่ หรือแม้แต่ความใจร้อนในการใช้รถใช้ถนนด้วยนะคะ ดาวพระราหูเป็นดาวแห่งความลุ่มหลงมัวเมาเป็นดาวแห่งเงาอาจจะมีบางอย่างมาครอบงำจิตใจคุณ ทำให้คุณเกิดความเผลอเรอในระหว่างที่ใช้รถใช้ถนนแบบนี้ก็เป็นไปได้ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องเพิ่มความระมัดระวังและรอบคอบเสมอนะคะในด้านการเงินการทองค่ะ ในช่วงที่ดาวพระราหูดาวเจ้าเรือนสุภะโคจรมาอยู่ในเรือนกัมมะแบบนี้ งานจะก่อเกิดลาภผลที่ดี มีเกณฑ์ที่จะเจริญก้าวหน้าและมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จและจะให้ผลลัพธ์ที่ดีในแง่ของผลตอบแทนผลประโยชน์หรือการเงินตามมานั่นเองนะคะ แต่อย่างที่ทราบกันดีว่าดาวพระราหูไม่เคยให้อะไรกับใครง่ายๆ มันจะต้องแลกมากับความเหน็ดเหนื่อย ความยากลำบาก ก่อนที่คุณจะได้เงินได้ทองนั้นนะคะ คุณก็ต้องลงทุนลงแรง คุณต้องใช้ความพยายามค่ะ ชาวมิถุนจะมาขี้เกียจหรือว่านอนรอโอกาสอย่างเดียวไม่ได้ คุณก็ต้องเร่งฝีไม้ลายมือโชว์ศักยภาพ ทำหน้าที่ของตัวเองที่ได้รับมอบหมายให้เต็มที่ก็จะมีเกณฑ์สำเร็จในเรื่องของการเงินค่ะ ในระยะนี้ใครที่เป็นนักธุรกิจพ่อค้าแม่ขายที่จะลงทุนอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของการงาน ดูให้ดีนะคะ การลงทุนในระยะนี้มีเกณฑ์ที่จะถูกหลอกถูกโกง อย่าลงทุนเพราะคนอื่นมาชักชวนหรือมาแนะนำ ให้ลงทุนจากความรู้ความสามารถของตัวคุณเอง ถ้าคุณถนัดในเรื่องนั้น มั่นใจในเรื่องนั้น ศึกษาเรื่องนั้นมาดีแล้ว แบบนี้ลงทุนได้ค่ะ แต่ถ้าไปลงทุนเพราะคำชักชวน เพราะคำแนะนำ หรือคำบอกกล่าวของคนอื่น อันนี้สมัยไม่เห็นด้วยนะคะ มันมีโอกาสเป็นไปได้ที่จะถูกหลอกถูกโกง หรืออาจจะเป็นเรื่องราวของมิจฉาชีพที่มาจ้องเอาผลประโยชน์จากคุณก็เป็นไปได้ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามชาวมิถุนท่านใดที่มีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของการงานอย่างที่สมัยได้บอกไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปแล้วนะคะผลลัพธ์ทางการเงินก็จะมีแนวโน้มมีทิศทางที่จะขยับดีขึ้นเรื่อยๆอย่างแน่นอนค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนที่จะต้องข้องเกี่ยวกับผู้คนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการร่วมหุ้นร่วมลงทุนการให้ความช่วยเหลือการนัดหมายการถูกชักชวนและการปฏิสัมพันธ์กับผู้คนทุกรูปแบบค่ะในระยะที่ดาวพระราหูมาสถิตที่เรือนกัมมะตรงนี้ไม่ควรที่จะไว้ใจใครมากจนเกินไปมันอาจจะมีเหตุสุดวิสัยหรือมีเหตุการณ์กระทันหันอะไรบางอย่างที่เข้ามาทำให้คุณเดือดร้อนอาจจะเป็นลักษณะของหุ้นส่วนฉ้อโกงนะคะหรือแม้แต่กระทั่งการทำงานที่มันผิดพลาดการงานที่ไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่คุณตั้งใจไว้หรือเกิดความเครียดจากการลงทุนอะไรบางอย่างนะคะรวมไปถึงการช่วยเหลือใครแล้วไม่ได้รับผลตอบแทนหรือแม้แต่ไม่ได้รับคำขอบคุณคุณก็อาจจะเสียความรู้สึกรวมไปถึงเรื่องของความผูกพันกับใครบางคนในเรื่องของการงานนะคะอาจจะเป็นลักษณะรุ่นพี่รุ่นน้องสุดท้ายก็แตกหักกันมีเกณฑ์แยกกันมีเกณฑ์จากลากันเรื่องราวเหล่านี้นะคะมันเป็นเรื่องราวที่จะส่งผลต่อชาวลัคนาราศีมิถุนได้ทั้งหมดในแง่มุมที่ดีและแง่มุมที่เสียอยากจะให้ชาวมิถุนนั้นใช้สติใช้ความระมัดระวังและรอบคอบให้มากนะคะแต่ความโดดเด่นก็มีเช่นกันค่ะคุณจะโดดเด่นในสายงานของตัวคุณเองโดยเฉพาะสายงานใดที่เกี่ยวข้องกับทางไกลทางต่างประเทศเกี่ยวข้องกับการศึกษาเกี่ยวข้องกับการขนส่งเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีหรืองานแสดงงานออกสื่อออกหน้าออกตาจะให้ผลให้มุมที่ดีเลยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนไม่พอเท่านั้นนะคะในเรื่องของการงานเนี่ยชาวมิถุนบางคนมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีเกณฑ์ย้ายสายงานแล้วเฮงและปังกว่าเดิมก็เป็นไปได้เช่นกันค่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นอิทธิพลจากดาวพระราหูเพียงดวงเดียวนะคะซึ่งในการพยากรณ์ดวงชะตาแล้วจำเป็นที่จะต้องดูดาวอื่นๆประกอบกันด้วยในคลิปนี้สมัยต้องอธิบายว่าเราดูเฉพาะดาวดวงเดียวก็อาจจะไม่ได้ครอบคลุมในทุกๆด้านนะคะเพียงแต่มาบอกมากล่าวเล่าสู่กันฟังค่ะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้วัฏจักรใหม่ของชีวิตชาวลัคนาราศีมิถุนที่กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงนี้ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ